ทาง หน่วยงานบุคลากร ทางการแพทย์นะคะมีความจำเป็นต้องใช้ในที่ได้นำเครื่องนี้มามอบให้กับเรานะคะต่อจากนั้นจึงจะได้เรียนเชิญท่านที่เกี่ยวข้อง
สีมา
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนหันหน้าไปทาง
สวัสดีครับ
ตู้ของเรานะคะตู้ความดันอากาศ
กันทรลักษ์ราชธรรมนะครับตลอดจน พี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ คือ นำตู้ความดันบวกนะครับมาให้กับโรงพยาบาล รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษนะครับมา เป็นประธานในการมอบ ตู้ความดันบวก ให้กับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้ง3โรงพยาบาล นะฮะก็เลยคิดถึงบ้านเกิดตัวเองนะครับได้นำมา มอบให้กับทางจังหวัดศรีสะเกษของเรา
ถอยไม่ได้แล้วค่ะ
แบ่งส่วนหนึ่งไปมอบให้กับไปเยี่ยมแล้วไปมอบให้กับโรงพยาบาล ราศีสไลย นะครับ แล้วก็จะทยอยมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆในโอกาสต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้า และเมื่อเช้าที่ฮอสพิเทลนะครับก็ มีการมอบจากธนาคารกรุงไทย นะครับแล้วก็ให้กับพี่น้องชาวศรีสะเกษเรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ กราบขอบพระคุณท่านนายกและคณะผู้บริหารสมาชิก
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ปรบมือดังๆยาวๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
ให้แต่ละโรงพยาบาลทำท่ารับหน่อย โอเคต่อไป กันทะลัก ห้วยละพันครับ ห้วยไปเอาไปลงไว้ที่ห้วยแล้วครับทางผ่านมาพอดี อ๋อพอดีเลยใช่ไหมครับ